เล่นชิวๆเอามิตรภาพนี่อยู่กับช่างเจมครับผมวันนี้ก็ซีบ i ซีบีสามดอใช่ไหมเครื่องเดิมเนาะเ <c oughs> ครื่องเดิมวันนี้ก็มาวิ่งขำๆเดี๋ยวเรามาลองจับจีพีเดูว่าซีบ i สามดอเนี่ยระยะทาง200เมตรนี่จะวิ่งกัน<ด>ที่เท่าไหร่นี่นะครับเป็นงานที่มาวิ่งเล่นๆก็คือรถรถแข<อ>่ง,งเขาก็มาวิ่งลองรถกันจับเวลากันดูครับผมแต่ของเราก็คือ รถเราเพิ่งเซตมาแล้วก็เลยมาลองเทสดูเวลาดีไม่ดีเดี๋ยวมาชมกันอโอ้แรงแ<ๆ>งแห<ๆ>งแรแรงมีแต่รถแหลงแงว่ะ<ๆ>ดีครับผมบรรยากาศที่สนามตอนนี้อยู่ที่บริเวณที่ออกตัวนะแต่ละคันจะออกตัวตรงนี้รถคันนี้หน่อยรถคันนี้น่อยคันนี้ไวอ,อีกนิดนึงโอเคโอเคพ้นแล้ว เราอยู่ที่ท้ายเทคน,นะครับผมว่า,วาเพื่อจะรอชมโอเคเดี๋ยวเรา,าเราหาเบนซินก่อนเราหาเบนซินก่อนเพราะว่าดีเซลด้วยกันเราคงสู้ไม่ได้ค<อ>งไม่สนุกนะเาลเราเราจะเบร์ยางก่อนเราจะเทคออกเพราะว่า พอดีตอนกูเหรอก็เราจะลองกับรถอีโวครับผมมิ t ซูบิชิอีโวก็จะเป็นเครื่อง2,500เทอร์โบถูกไหมช่างแต่ของเราเป็นเป็นรุ่นอะไรอ่า B 2 0เทอร์โบครับเป็น B 2 0ธรรมดา NA ครับ B 2 0 3สามดอเนาะสามดอ B 2 0 NA อ่าเครื่อง2,000เขา2,500เทอร์โบเรา2,000 NA อันนี้วิ่งขำๆนะครับผมไม่ได้แบบ มีการดื่มพันหรืออะไรนี่ดูรถของเขาเขารถเขาสวยมากเลยนั้นน่ะนี่ไงเขาขับหน้าป่ะขับหน้าเหมือนนกัครับเราก็ขับหน้าเนาะครับผมอ่าโอเคมวยแบกเราแบกน้ำหนักหน่อยนึงอ่ะพูดตามตรงนะถูกปะเพราะว่าเครื่องเราเล็กกว่าแล้วเราไม่มีเทอร์โบแต่สมรรถนะการวิ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเราจะวิ่งดีขนาดไหนนี่เดี๋ยวรอเคลียร์แท็กแป๊บนึงอันนี้ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะครับอันนี้เราลองเคลียร์แท็ก ิ <Kick. S 2> ไม่ใช่ <laughs> รถเขาอาจจะฟรีเนาะ,นะเพราะถนนมันลื่นเนาะเราเรารู้ว่ารถเขาบูธเยอะเ,ออเขามีเทโบครับบูธเขามาปุ๊บล้อม,มันจะฟรีอันนี้คือข้อเสียรถ A มันจะมาเนิบๆนิบเราเกาะไปแล้วครับเขาฟรีทิ้งอยู่นั่นแหละอันนี้คือ,คอข้อเสียเขาเสียแบบเขาเนาะใช่ครับแต่ถ้าถนนแห้งเนี่ย ไม่ฟรีเอาง่ายๆเราเราไม่ฟรีเราพอไปได้ว่างั้นเถอะนี่โอ้โหแม่งแรงจริงว่ะสามประตูดึงตึกต๊กตึก๊กตึ๊กตึ๊กเลย This legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me the rest I just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until. I've to they say I'm way too obsessed. And I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end. No! คอนแวร์สามดของเราเมื่อกี้คันที่เราขับแล้วไปวิ่งเล่นกับอีโวเมื่อกี้ก็อย่างที่ช่างบอกนะครับผมว่า o, อีโวตัวนี้มันมีเทอร์โบนะพูดประมาหนักการออกตัวเขาเลยฟรีทิ้งเพราะถนนมันลื่นแต่เราเป็นเครื่องเอ็นเอมันน่าจะออกตัวได้ดีกว่าแต่ถ้าถนนแห้งเราโดนแน่นอนอันนี้ฟังจากปากคนขับที่เป็นช่างโดยตรงอ้าวช่างเจมพีเซนได้หน่อยว่ารถคันนี้มันมันยังไงทำไมถึงว่าทำอะไรมาบ้างถึงว่ามันถึงวิ่งดี เอ,เอาเอาข้าวๆก็ได้ไม่ต้องเจาะลึกเนาะก็มีท่อนเครื่องก็ได้ไปยุ่นอะไรไหมครับก็มีจูนระบบวิชีดเป็น e 8 5ครับอ๋อหมานถึงว่างานจะเป็นงานรถบ้านอ่าเราทำเองเนาะทำเองครับงานรถบ้านเป็นงานเราเรียกว่างานอะไรงานโอทอปครับเออแล้วรถแล้วถ้าสมมติถ้าคนดูคลิปเราเห็นว่าแม่งรถวิ่งดีอยากมาทำด้วยเนี่ยได้ใช่ไหมได้ครับเนาะอูอูเจมเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นขึ้นเป็นบุกไว้ให้แต่จะมีนั่นไอ้เกียไอ้เกียร์เนี่ยเราแปลงใส่เกียร์ที่อัตราทดดี อ๋อเกียร์เกียร์คือตรงนี้เหรอใช่ครับใช่ไหมจะมีผมลอยลอยผ่าไว้อันเนี้ยอ๋อตอนนี้เป็นสูตรของเราเองป่ะใช่ครับเนาะเพราะว่าเครื่องเหมือนกันทุกตัวครับเพราะว่าเครื่องไส้ในไม่ได้ทําอะไรผมแต่ว่าเราก็มาเน้นเรื่องการต่อเกียร์เรื่องอะไรพวกนี้ถูกไหมเออกำลังขับอะไรอย่างเี้ยเข้าเกียร์หนึ่งสองสามมันมันไม่หดมันไม่มันไม่ห้อยเอาพูดง่ายๆคือเดินทุกเกียร์อย่างงี้ป่ะเกเนาะแต่เมื่อกี้ขนาดขนาดเราออกตัวเราก็ฟรีเหมือนกันนะเราก็เลื้อยเหมือนกันนะเมื่อกี้แต่ว่าก็ยังเอาอยู่นี่นั่น ทำไมมันใหญ่กว่าเขาอ่ะทำกองเงี้ยทำไมมันต้องปากใหญ่ขนาดเนี้ยอันนี้ก็เก็บเอาเก่าๆที่อู่มาใส่ครับไม่ได้อ๋ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรใช่ไหมไม่ใช่สูตรครับเก็บเก็บเอามาเก่าเก็บเอาเก่ามาไม่มีสูตรนะตัวนี้แต่วันนั้นที่ที่เห็นทำก็ยังทำตัวหม้อน้ำอยู่เลยเนาะที่เพิ่งประกอบใหม่ตอนแรกว่าตอนแรกจะเดินจะทำเทอร์โบแต่มันมันเสร็จไม่ทันก็เลยต้องวิ่งเอเก่อนอ๋อคือโปรเจกต์จริงๆคันนี้จะทำเทอร์โบเทอร์โบครับแต่มันเสร็จไม่ทันก็เลยทำเอเก่อนมาเล่นสนุกสนานกันขอบคุณทั้งเจมส ครับก็แดดออกครับผมแต่ว่าฝนตกเนาะเสียดายว่าเราไม่ได้เอาซูเปอร์ลงไปวิ่งเมื่อวานถนนลื่นตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหาถ้าเราลงไปลื่นตั้มอะไรอธิบายดิอธิบายอะไรอีทำไมซูเปอร์วิ่งไม่ได้ใช่กูสงสัยคือช่องมึงเนี่ยมึงนี่อยากจะถามอะไรมึงก็ถามมึงนี่จะเปิดกล้องหน่อยมึงก็เปิดแล้วกูก็ไม่ได้คิดอะไรมาเลยมึงเคยเห็นพนักงานสอบสวนจับยาบ้าไหมมึงไปคุยกับพี่กบกันไป ช่องดนตีนี้ไปไกูไปช่องนตีนี้ไปไกูใส่เดี๋ยวปะ่ะไอ้มกล่าปะล่ะเหอเบาเชิงเบามิวสเวตกับเรเบอละเชิงเบาเชงเ้าเชงร้นกบา้ไหมเ้ยยี่อะรีบเนารนาะต่อให้คันหนึ่งไดไหมฮะต่อให้คันหนึ่งให้คันหึงคือต่อให้มถอนั่นดไหม บาบอ่ะบาบอ่ะบาบพอดีได้คลิปพอดีเลยกูได้คลิปพอดีเลยกูนั่งเ้าอีไม่ได้นั่งดีใจแม่กาหั่นตั้มคือปั้มเครื่องอะไร่สองเจสองเจก็คือเครื่องเครื่องเครื่องสองเจก็คือเป็นเครื่องคอมันเลยไงป่ะใช่ทรงรุ่นไงอ๋อเฮ้มันมีเทอร์โบใช่ไหมมันก็มีมันมีโบอยู่แล้วแต่ว่าถนนลื่นนี่ขับไม่ได้เพราะรถมันขับหลังด้วยเราพูดมันเยอะใช่ไหมใช่อันตราย วันนี้รู้สึกว่าได้แนะปดร้อยกว่าบาทนะแปดร้อยกว่าเนื้อร้อยกว่าโอ้โหแต่ว่าแม่งก็แรงมากดริงๆครับผมออกปื้ดก็ปัดปื้ดปัดเลยเด้อเอ,เอาเรื่องเลยขี่ขี่อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ต้องอันตรายมากอืมเสียดายเนาะอุดถ่ายคลิปซูปป้าเลยรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าเลยสร้างสนามก่อนเสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาขี่เล่นกันเองโอเคขอบคุณคน้ามั้ก็ผมตกครั้นวงแหวนได้กลับบ้าบนได้วิ่งแล้วแหละก่อนจะจากกันไปกดไลค์กดแชร์ด้วยใครมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิป อะไรผิดถูกก็บอกกันด้วยเดีย๋ยวอย่าลืมกดซับสไครต์นะกดไลค์ให้ด้วยถ้าข้อมูลอะไรที่ผมพูดเกี่ยวกับรถออกไปมันผิดอะ่ะคอมเมนต์ได้คือบอกกันแล้วกันด่าคุยก็ได้ได้หมดอะ่ะแค่นี้ครับลาก่อนทุกคนบวัสดี